คณะกรรมการจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พิจารณาแนวทางการจัดทำสารานุกรมการเมืองไทยสำหรับเยาวชน หลังจากการประชุมคณะกรรมการจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งมีศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยเป็นประธานคณะกรรมการ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบให้ดำเนินการจัดทำสารานุกรมการเมืองไทยสำหรับเยาวชน ฉบับเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยได้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการจัดทำสารานุกรมสำหรับเยาวชนจำนวน ห้า คณะ เพื่อจัดทำสารานุกรมจำนวน ห้า เล่มได้แก่ เล่มที่หนึ่ง เรื่องพระราโชวาทสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในส่วนที่เกี่ยวกับการศึกษา เล่มที่สอง เรื่องประวัติความเป็นมาของรัฐสภาไทย เล่มที่สาม เรื่องคำศัพท์ในวงงานรัฐสภา เล่มที่สี่ เรื่องการเมืองไทยกับการเชื่อมโยงสู่ภาคส่วนต่างๆ และเล่มที่ห้า เรื่องพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตยในสังคมไทย โดยระหว่างวันจันทร์ที่ สิบเก้า กันยายน ถึงวันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คณะอนุกรรมการจัดทำสารานุกรมสำหรับเยาวชนแต่ละคณะได้มีการประชุมเกี่ยวกับการดำเนินการจัดทำข้อมูลพื้นฐานและรายละเอียดในสารานุกรมแต่ละเล่ม ก่อนที่จะมีการประชุมคณะกรรมการจัดงานครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อพิจารณาแนวทางการจัดทำสารานุกรมการเมืองไทยสำหรับเยาวชน ที่คณะอนุกรรมการทั้งห้าคณะได้นำเสนอและพิจารณาการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติที่จะจัดขึ้นตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด